สวัสดีครับพบกับ kakasoccer รีวิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็นำรองเท้าคู่ของ Puma Evopower นะครับ เป็นสีที่หลายๆคนรอคอยนั้นมารีวิวให้ดูกันนะครับ หลังจากที่ได้รองเท้าคู่นี้มาไม่นานนักนะครับ รองเท้า Evopower คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าที่ทาง Puma นั้นออกแบบมาให้เป็นรองเท้าสาย Power ที่จะมาแทนตัว Power Cat นะครับ แต่มีความเปลี่ยนแปลงไป แทบแทบจะทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับ คือว่าเป็นรุ่นใหม่เลย จะขอเริ่มกันที่วัสดุของเจ้าตัว Evopower ตัวนี้เลยนะครับผม วัสดุของตัวนี้นะครับจะเป็นหนัง ทาง Puma เนี่ยจะใช้เป็นหนังสังเคราะห์ไมโครไฟเบอร์แล้วนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ ไม่มีไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งจาก ตัวรองเท้าไปถึงส้นเท้านี้นะครับ ก็จะใช้เป็นวัสดุเดียวกันทั้งหมด รวมถึงบริเวณลิ้นรองเท้าตรงนี้ด้วยนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้นะครับ หลายๆคนก็จะเรียกกันว่า Puma สองสี หรือว่า ตัว Puma ฟุตบอลโลก นะครับ เพราะว่าทาง Puma ได้ออกคอลเลกชันนี้มาตอนการแข่งขันฟุตบอลโลก มีทั้งรุ่น Evopower แล้วก็ Evo Speed ถ้าเป็นตัว Evo Speed ด้านข้างเท้าด้านในตรงนี้จะเขียนคำว่า Puma ไว้นะครับ แล้วก็จะแตกต่างกันที่ ทรงรองเท้าแล้วก็ชุดพื้นนะครับ ซึ่งหนังไมโครไฟเบอร์ที่ทำออกมานี้ทางโรงงานได้ผลิตมา ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเดียวกับของแท้เลยนะครับ มี ความบางแล้วก็เมื่อสัมผัสเนี่ยจะมีความนุ่ม นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับนุ่มมากในประเภทของรองเท้าหนังแท้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้เลยก็คือบริเวณตรง นี้นะครับ เรียกว่า เอ ซี ซี ยู Foam นะครับ ตรงนี้จะเป็นโฟม ที่ทาง Puma นะครับได้ใส่เข้าไปในตัวรองในตัวของ Upper ด้วยนะครับ เมื่อจับดูด้านในจะเป็นโฟมนุ่มๆนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมี มีตั้งแต่บริเวณหน้าเท้านะครับ มาถึงข้างเท้าด้านในที่จะช่วยในการ control ลูกแล้วก็ป้องกัน บริเวณหน้าสัมผัสของรองเท้าด้วยนะครับ เวลาเรา เอ่อเตะบอลหรือว่า ป้องกันการอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นแถบที่ ที่จะถูกเคลือบขึ้นมานะครับ แล้วก็ Puma บอกว่าตรงนี้มันจะ ให้ความรู้สึกกระชับ แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจเวลาสวมใส่รองเท้ามากขึ้น มันก็จะรัดบริเวณตรงตรงบริเวณนี้นะครับ นิดหนึ่ง ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเกราะ หุ้มตรงเอ็นร้อยหวาย นะครับแล้วก็จะให้ความกระชับมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อทาง Puma นะครับได้เปลี่ยนมาใช้วัสดุแบบนี้ในการผลิตรองเท้าสาย Power แล้วทำให้รองเท้า Evopower รุ่นนี้นะครับ มีน้ำหนักเบาเบามากทีเดียวเมื่อเทียบกับรองเท้าสาย Power ในแบรนด์อื่นๆนะครับ ต่อไปเลยเรามาดูถึงชุดพื้นของ Puma Evopower ตัวนี้กันบ้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับชุดพื้นนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นแบบเดียวกับ ของแท้ตัวท็อปเลยนะครับผมตา Puma เนี่ยเป็นเป็นลายนูน นะครับ ที่ถูก ปั๊มขึ้นมาจากพื้นนะครับ แล้วก็ชุดพื้นทั้งหมดนี้จะเป็นโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นชุดพื้นที่ ทำมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มีการเคลือบ บางส่วนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของปุ่ม ดังนั้นรองเท้าคู่นี้นะครับมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีอาการปัญหาเกี่ยวกับชุดพื้นแน่นอนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตนั่นก็คือตัว จี เอส เอฟ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ Puma บอกว่ามันจะเป็นส่วนที่ช่วยในการสปรินต์แล้วก็ เป็นส่วนที่จะทำให้พื้นรองเท้าเนี่ยสามารถโค้งงอได้ตามรูปเท้าเวลา นักฟุตบอลสวมใส่นะครับเรามาดูกันว่าเป็นแบบเดียวกับของแท้เลยไหม อ่าแต่ผมต้องดึง ดึงตรงออกนิดนึงนะครับ เรามาดูกันครับว่าตัวนี้นะครับประสิทธิภาพเป็นยังไงโค้งงอได้มากแค่ไหน นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้มันจะช่วยในการโค้งงอของรองเท้างอได้สุดเลยนะครับ เกือบสุดเช่นกันนะครับ อ่าโดยทั่วไปก็จะเป็น ทรงแบบนี้ นี่คือประสิทธิภาพของพื้นรองเท้าฟุตบอลรุ่นนี้นะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเป็นการรีวิวสั้นๆสำหรับรองเท้าสาย power รูปแบบใหม่ของ Puma ตัวนี้นะครับ เป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ kakasoccer แนะนำนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปทาง Facebook Fanpage นะครับ ไลน์ หรือว่าติดต่อตรงที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงรายละเอียดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคราวหน้าจะนำรองเท้าคู่ไหนมารีวิวกันอีก ติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ